อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เสียอยู่ได้ เดี๋ยวก็เครื่องเสีย เดี๋ยวก็พวงมาลัยเสีย เดี๋ยวก็แอร์เสีย ซ่อมแล้วซ่อมอีก ไม่หายสักทีอ่ะ ฉันบอกให้หยุด
หยุดอะไรครับ
ส้มหยุดโอ๊ยไม่ใช่ฉันสั่งให้รถหยุดเสีย แล้วคุณมีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ
ครับพอดีว่าผมเห็นว่าคุณผู้หญิงอะครับบ่นเรื่องรถเสียอยู่ผมก็เลยอยากแนะนำว่าถ้ารถเสียบ่อยขนาดเนี้ยเปลี่ยนใหม่เลยไหมครับผมมิสเตอร์บูมครับพอดีว่าทางมิตซูบิชินวมินทร์นะครับเรามีงาน Surprise Day ในวันที่ สิบถึงสิบแปด นี้ครับ
แล้วมันมีอะไรน่าสนใจเหรอคะเกี่ยวอะไรกับตอนนี้ตอนนี้ฉันกำลังรถพังรถเสียอยู่นะคะคุณ
เกี่ยวสิครับเพราะว่างานนี้เราให้ทุกท่านเนี่ย นำรถเก่าหรือรถที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาเปลี่ยนเป็นรถใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับและทางเราก็ยังตีราคาให้ในราคาที่สูงด้วยครับผม
และที่เต็นท์ทั่วไปล่ะเขาก็ให้ข้อเสนอดีนะเขาก็ให้ราคาสูงดีนี่เห็นเขาก็ว่ากันมานะ
อย่าเพิ่งเชื่อครับเดี๋ยวผมพาไปพิสูจน์
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนก็ได้
Okay.
สวัสดีครับเบบี้คาร์ครับ
สวัสดีค่ะพอดีวันนี้นะคะเอารถมาให้ลองตีราคาให้ดูนะคะว่าคันนี้จะได้สักเท่าไหร่ค่ะ
อ่าได้ครับขอเวลาสักครู่ครับผม อ่าขอแจ้งเลยเนาะพอดีผมให้ได้แค่สองหมื่นนะครับ
ฮะ แค่สองหมื่น
ครับผม
ราคาต่ำมากเลยค่ะ งั้นขอบายนะคะ แล้วของคุณมันดียังไงล่ะคะงาน Surprise Day เนี่ย
งาน Surprise Day ของเรานะครับให้ส่วนลดสูงกว่าท้องตลาดถึง ห้าหมื่น บาทและที่สำคัญเรารับแลกรถยนต์ทุกยี่ห้อด้วยครับพร้อมข้อเสนอที่ดีที่สุดและบริการอย่างมืออาชีพครับ
ว้าวดีขนาดนี้ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกคะเนี่ยงั้นไปที่งานกันเลยนะคะ
อ้าวซะงั้น
สวัสดีครับมิตซูสาขานวมินทร์ครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้พิมพ์เอารถมาประเมินราคานะคะ
ครับ โอเคได้เลย งั้นก็เดี๋ยวผมขอดูรถหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ
อันนี้ลูกค้าไปดูในราคาตลาดไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะได้มาสองหมื่นค่ะ
โอเค ได้มาสองหมื่นทีนี้นะครับทางผมเนี่ยครับ ให้คุณพิมพ์เพิ่มห้าหมื่นบาทครับ
ว้าวดีจังเลยค่ะงั้นโอเคค่ะตกลงขายที่นี่เลยค่ะ
ได้ โอเคได้เลยครับ
หยุด
หยุดอะไรครับ
รถหยุดเสียแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ พิมมีรถใหม่ที่คุณภาพดีเยี่ยม และตอนนี้นะคะ พิมมีรถใหม่ มีมิตซูบิชิ และ พิมมีมิสเตอร์บูม เป็นแฟนกันวัสัน แล้วพบกันที่งาน Surprise Day นำรถเก่ามาแลกรถใหม่ ที่ให้ราคารถเก่าสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ
ครับวันที่ สิบถึงสิบแปด นี้นะครับที่มิตซูบิชินวมินทร์นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย